สำหรับท่านที่สนใจไปทำงานเกษตรงานปศุสัตว์และงานประมงที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับซึ่งทางกระทรวงแรงงานของไทยได้ทำสัญญาร่วมกับทางเกาหลีใต้แล้วนะครับก็จะรับคนไทยไปทำงานที่เกาหลีใต้และมีรายได้เดือนละกว่า ห้าหมื่น บาท ความคืบหน้าล่าสุดณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดรับสมัครนะครับ ตอนนี้เรารอทางเกาหลีใต้เขารวบรวมความต้องการแรงงานตามบันทึกความตกลงนี้พอเขารวบรวมได้ชุดแรกเนี่ยเขาก็จะส่งจำนวนมาให้กับทางประเทศไทย เมื่อเราได้ทางจำนวนแล้วสมมติต้องการชุดแรกเขาบอกต้องการห้าร้อยคน พอส่งมาถึงไทยไทยเราถึงจะเริ่มรับสมัครและก็ให้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศที่สนใจไปลงทะเบียน นะครับพอไปลงทะเบียนเสร็จก็เข้าสู่กระบวนการคัดเลือกเพราะว่าสมมติเขาต้องการชุดแรกห้าร้อยคนก็สมมติมาสมัคร ห้าพัน คนนะครับก็ต้องเลือกให้เหลือห้าร้อยคนนะครับซึ่งก็จะมีการสัมภาษณ์นะครับรวมถึงดูข้อมูลประวัติต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้ถ้ามี ทางเอกชนรายใดบอกว่าจะเป็นนายหน้าในเรื่องนี้นะครับท่านอย่าหลงเชื่อเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางกรมการจัดหางานนะครับก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่างานเกษตรงานประมงงานปศุสัตว์เกาหลีใต้เงินเดือน ห้าหมื่น นี้เนี่ยต้องติดต่อกับทางกรมการจัดหางานโดยตรงเท่านั้นซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐจะไม่มีเอกชนรายใดที่ได้รับสิทธิ์ในการไปจัดหาแรงงานในชุดนี้เพราะฉะนั้นท่านอย่าหลงเชื่อถ้าเขาเปิดรับสมัครเขาจะแจ้งให้ทราบทั่วประเทศและท่านก็ไปสมัครลงทะเบียนโดยตรงที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดหรือว่าทางเว็บไซต์ของทางกรมการจัดหางานเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ฝากแจ้งเตือนกันไว้นะครับซึ่งคุณสมบัติเบื้องต้นสำหรับคนที่มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานเกาหลีนี้นะครับก็คือเป็นคนไทยอันนี้แน่นอนอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี นะครับและก็ประกอบอาชีพเกษตรกรหรือมีประสบการณ์งานเกษตรอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับไม่ต้องสอบวัดระดับภาษาเกาหลี และผู้ที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์จะได้รับการพิจารณาเป็นลำดับแรกในการรับสมัครปีถัดไป คือสมมติปีนี้ไปแล้วไม่มีปัญหาใดๆปีหน้าก็มีสิทธิ์ไปอีกได้อีก นะครับก็ฝากแจ้งข่าวกันไว้นะครับแล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดที่กำหนดก็เดี๋ยวเขาก็จะประกาศรับสมัครและมีรายละเอียดให้ท่านทราบท่านก็ไปสมัครลงทะเบียนที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดในพื้นที่ของท่านแต่ณตอนนี้ยังไม่มีการรับสมัครแต่อย่างใดก็ฝากแจ้งข่าวกันไว้เพราะว่ามีการสอบถามกันเข้ามาเยอะตอนนี้ท่านก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมเตรียมเอกสารต่างๆเดี๋ยวประกาศรับสมัครเมื่อไหร่เนี่ยทางผมเนี่ยจะแจ้งให้ท่านทราบโดยเร็วที่สุดเท่าที่ทราบข่าวเลย นะครับแล้วก็ไปสมัครโดยตรงที่จัดหางานอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบริษัทนายหน้าใดๆสำหรับงานเกษตรในชุดนี้ ก็ฝากแจ้งข่าวกันไว้นะครับสำหรับผู้ที่สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับนี่ก็คือข่าวความคืบหน้าอัปเดตล่าสุดนะครับณวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกครับ